สวัสดีครับ พี่แจ๊บภากรพิทักษ์กิจนุกูลนะครับ ก็เป็นที่ 1กสพทปี 60 ตอนนี้เนี่ยก็อยู่ชั้นปีที่ 5 คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแล้ว วันนี้เนี่ยจะมาพูดให้น้องฟังกันว่าน้องคนไหนที่อยากจะสอบหมอเนี่ยต้องรู้สิ่งนี้เลย รู้ 5 เทคนิคในการเตรียมตัวสอบเข้าหมอ เทคนิคมีอะไรบ้างพี่จะมาพูดให้ฟังกัน เทคนิคที่ 1 เทคนิคแรกเลยเนี่ยคือเราจะต้องรู้ตัวตั้งแต่เนิ่นๆไอการรู้ตัวตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยมันดียังไงล่ะ ก็คือว่าถ้าเรารู้ตัวตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยว่าเราอยากจะเข้าหมอ เราก็จะต้องรู้แล้วว่าการสอบหมอเนี่ยต้องใช้วิชาอะไรบ้าง เราก็จะต้องโฟกัสวิชานั้นมากเป็นพิเศษ ส่วนวิชาไหนที่ไม่ได้ใช้ในการสอบเนี่ยก็อาจจะปล่อยวางไปได้บ้าง ส่วนตัวพี่เองเนี่ยรู้ตัวว่าอยากเข้าหมอตั้งแต่ช่วงชั้นม .4 แต่ถ้าน้องบางคนเนี่ยรู้ตัวตอนช่วงม .5 หรือว่าม .6 ต้นๆเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอก เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเตรียมตัวกันอย่างขมักเขม้นเนี่ยประมาณ 1 ปีก่อนสอบประมาณนั้น เทคนิคที่ 2 ที่อยากจะให้น้องทุกคนได้รู้ก็คือเราจะต้องทำข้อสอบเก่า การทำข้อสอบเก่าเนี่ยมันดียังไงก็คือว่ามันจะทำให้เราเนี่ยได้รู้แนวการสอบแนวข้อสอบ สิ่งที่โจทย์ชอบเอามาหลอกก่อน ซึ่งการทำข้อสอบเก่าเนี่ยสิ่งที่ดีมากๆเลยของข้อสอบกสพทก็คือว่าข้อสอบกสพทเนี่ยมันชอบเน้นที่จุดเดิมๆชอบหลอกที่จุดเดิมๆถ้าเกิดว่าเราทำข้อสอบเก่าดูก่อนเนี่ยทำซ้ำๆไปซ้ำๆมาเนี่ยเราจะพบว่าข้อสอบเนี่ยมันชอบหลอกที่จุดไหน แล้วเราจะตั้งใจเราจะใส่ใจกับสิ่งนั้นได้มากขึ้น เทคนิคที่ 3 คือเราจะต้องจัดตารางการอ่านหนังสือ และทำตามตารางให้ถูกต้องเหมาะสมและตามตารางที่เราจัดเอาไว้ วิธีการจัดตารางของพี่เนี่ยนะก็คือว่าพี่จะเอาวิชาคณิตศาสตร์และก็วิชาภาษาอังกฤษเนี่ยอ่านให้ได้มากกว่าวิชาอื่น เพราะว่า 2 วิชาเนี่ยเป็น 2 วิชาที่ใช้คะแนนมากที่สุด นอกจากนั้นเนี่ยวิชาที่เราไม่ถนัดเนี่ยก็อาจจะเอามาอ่านมากขึ้นมากเป็นพิเศษมากกว่าวิชาอื่นด้วย เทคนิคที่ 4 ก็คือซ้อมสอบให้พร้อมที่สุด ก็คือก่อนสอบประมาณ 1 เดือนเนี่ยพี่อยากจะให้น้องทุกคนน่ะจับเวลาในการทำข้อสอบจริงดู สมมติว่าข้อสอบจริงเนี่ยมันให้เวลาในการทำ1ชั่วโมงครึ่งก็อยากจะให้น้องเนี่ยจับเวลาทำประมาณ 1 ชั่วโมง 15 นาทีถึง 1 ชั่วโมง 20 นาที เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในห้องสอบเนี่ยน้องจะมีความตื่นเต้นความลนจะทำให้จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่สามารถทำได้เต็ม 100%ในเวลา 1 ชั่วโมงครึ่งหรอก ถ้าเกิดว่าเราทำไปประมาณ 1 ชั่วโมง 20 นาทีแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยยังทำไม่ทันเลย อันเนี้ยก็จะทำให้เรารู้แล้วว่าเราอ่ะจะต้องเร่ง speed ในการทำข้อสอบชุดต่อๆไป และในการทำข้อสอบจริงด้วย และเทคนิคสุดท้ายคือเทคนิคที่ 5 มีสติให้มากๆก่อนเข้าห้องสอบพี่ว่าเทคนิคนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุดเลยแหละในการเตรียมตัวสอบในการสอบ เพราะว่าเราเนี่ยควรต้องมีสติให้มากในการทำข้อสอบ ยิ่งวิชาไหนที่เป็นวิชาคำนวณ อย่างเช่นวิชาคณิตศาสตร์หรือวิชาฟิสิกส์เนี่ยนะน้องจะต้องมีสติมากในการทำข้อสอบ เพราะว่าน้องจะต้องคิดไม่ผิดเลยแล้วน้องจะต้องคิดให้เร็วแข่งกับเวลาให้ได้ น้องคนไหนที่สามารถทำได้ตาม 5 เทคนิคที่พี่แนะนำไปเนี่ยรับรองว่าการสอบของเราสบายแน่นอน